ใครเคยไปฉีดฟิลเลอร์มาแล้วเป็นก้อนแบบนี้หรือว่าไม่สวยหรือคนรอบตัวไปฉีดฟิลเลอร์มาแล้วเป็นลักษณะคล้ายแบบนี้บ้างลองคอมเมนต์กันมาแล้วก็ต้องดูให้จบนะครับ และที่สำคัญวันนี้นะครับเนื่องในโอกาสวันวาเลนไทน์มีการแจกรางวัลในคลิปนี้นะต้องดูให้จบ รับรางวัลคือฉีดฟิลเลอร์ฟรีมูลค่า 150,000 บาทด้วยกัน อย่าลืมต้องทำให้ครบตามกติกาคือกดแชร์คลิปกดถูกใจแล้วกดติดตามหมอรัศภูมิแพทย์เฉพาะทางผิวหนังด้วยนะครับ อย่างที่บอกนะครับบางคนเนี่ยไปฉีดฟิลเลอร์มาแล้วผิดพลาดนะฮะมีลักษณะเป็นก้อนขึ้นแบบนี้ หรือเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้คือเกิดจากการฉีดฟิลเลอร์ในชั้นที่ไม่ถูกต้อง ที่ว่าไม่ถูกต้องคืออย่างนี้ครับถ้าเกิดฉีดฟิลเลอร์ไปตรงชั้นกล้ามเนื้ออย่างเช่นรอบดวงตาเรากล้ามเนื้อเป็นรูปแบบนี้เห็นไหมเป็นไฟเบอร์มันเป็นตามแนวแบบนี้ถ้าเกิดฉีดไปในชั้นกล้ามเนื้อฟิลเลอร์จะขึ้นเป็นก้อนตามแนวกล้ามเนื้อนะครับก็คือกลายเป็นก้อนแบบนี้คล้ายๆแบบนี้เลยนะฮะ ใครเคยมีปัญหาแบบนี้นะครับอันนี้คือเกิดจากการฉีดฟิลเลอร์ที่ว่าผิดชั้นเทคนิคไม่ถูกต้อง ใครมีปัญหาแบบนี้ลองคอมเมนต์กันมานะครับแล้วก็วันนี้อย่างที่บอกนะฮะเนื่องในโอกาสวันวาเลนไทน์ และเนื่องในโอกาสเดือนแห่งความรักวันวาเลนไทน์เนี่ยนะฮะอยากจะให้คนที่เคยฉีดฟิลเลอร์มาแล้วพังฉีดมาแล้วมีปัญหาตรงไหนก็ได้นะครับแล้วก็คอมเมนต์กันมาว่ามีดราม่าอะไรจากการฉีดฟิลเลอร์มาแล้วมีปัญหาบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะทำการคัดเลือกนะครับ ว่าคุณเป็นผู้ที่เหมาะสมได้รับการฉีดฟิลเลอร์ฟรีมูลค่า 150,000 บาทหรือเปล่าถ้าจะคัดเลือก1คนนะฮะ จากแพลตฟอร์มต่างๆของทางรัสภูมิเนี่ยนะครับลองคอมเมนต์กันมาแล้วบอกดราม่าต่างๆมีปัญหาอย่างไรเดี๋ยวอาจจะให้มีการส่งรูปมาทางหลังไมค์ด้วยนะฮะแล้วก็ยังไงแล้วอย่าลืมฝากกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามเดี๋ยวก่อนอย่าลืมบอกไปว่า หมดเขตนะฮะสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะรีบส่งมาด่วนนะรีบคอมเมนต์ก่อนนะฮะได้สิทธิ์ก่อนสวยก่อนครับ